สวัสดีครับกระผมซินแสหมิงนะครับ หรืออาจารย์พงศ์สดายุนาคทอง ที่ปรึกษาในด้านศาสตร์แห่งฮวงจุ้ยโหงวเฮ้ง Astrology อิทธิพลของดวงดาว อิทธิพลของตัวเลข แล้วก็เรื่องของศาสตร์แห่งลายเซ็นหรือ Signature นั่นเอง ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆแฟนเพจแฟน YouTube ที่น่ารักของผมทุกท่านอีกแล้ว ในครั้งนี้นะครับผมจะมาพยากรณ์ชะตาชีวิตของชาวลัคนาราศีสิงห์ กับชะตาชีวิตในช่วงเดือนพฤษภาคมปี 2561 อยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกท่านนะครับว่า สำหรับเดือนพฤษภาคมตรงนี้นั้นนะครับในช่วงต้นเดือน จะเป็นช่วงเดือนที่ชาวลัคนาราศีสิงห์มีความรู้สึก จุกจิกใจ ชาวลัคนาราศีสิงห์จะจุกจิกใจครับนะครับนับตั้งแต่วันที่1พฤษภาไปจนถึงประมาณวันที่10พฤษภา ให้ระวังนะครับเรื่องการขับรถขับราเรื่องอารมณ์ของตัวเองมันจะมีความหงุดหงิดหรือมันจะมีเรื่องไม่ค่อยได้อย่างใจ นะครับแต่อย่างไรก็ดีครับเมื่อผ่านเข้าวันที่11พฤษภาคมไปแล้วนั้น ชาวลัคนาราศีสิงห์คุณจะมีความแฮปปี้ขึ้น คือดาวเจ้าเรือนของตัวคุณเองเนี่ยนะครับมันไปเป็นตำแหน่งเป็นมหาอุดอ่ะ มันหมายความว่าคืออารมณ์มันจะร้อนนิดหนึ่งแต่ว่าเรื่องของการงานการติดต่อนี่ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ แต่ดาวเจ้าตัวคุณเองเนี่ยมันไปสถิตอยู่กับดาวมฤตยูทำให้บางครั้งอารมณ์มันก็จะขึ้นขึ้นลงลงอยู่บ้าง อีกในหนึ่งนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์คุณมีดาวพฤหัสนะครับที่ถอยมาอยู่ในตำแหน่งโยกหน้าคำว่าโยกหน้าคือนับจากลัคนาไป3ราศี ก็หมายความว่าผู้หลักผู้ใหญ่จะให้คุณหมายความว่าให้การช่วยเหลือหรือให้การสนับสนุน ชาวลัคนาราศีสิงห์ไปสังเกตได้เลยนะครับการดีลกับผู้ใหญ่จะดีผู้ใหญ่จะให้การสนับสนุนและ สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ใครนะครับที่มีการดีลงานอะไรไว้ก่อนหน้านี้พอเข้าไปช่วงกลางเดือนพฤษภาคมไปแล้ว หลายสิ่งหลายอย่างจะเข้ารูปเข้ารอยจะแฮปปี้มากยิ่งขึ้น ชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับให้ระวังปัญหาจุกจิกเกี่ยวกับเรื่องที่บ้านนิดนึงนะครับเรื่องที่บ้าน จะหมายความถึงปากเสียงเกี่ยวเรื่องของเครือญาติหรือมีปัญหาจุกจิกเกี่ยวเรื่องของเครือญาติต่างๆนำมาซึ่งความหงุดหงิดใจ ส่วนในเรื่องของความรัก นะครับชาวลัคนาราศีสิงห์คุณจะมีความรู้สึกทุกข์ใจหม่นหม่น แปลความหมายได้ว่ามีความรู้สึกคิดถึงหรือนึกถึงคนที่คุณรักที่ไม่ได้เจอกันหรือได้เจอกันแป๊บๆๆหนึ่งหรือคือพูดง่ายๆคือมันไม่ค่อยได้เจอกัน มันเป็นความรู้สึกคิดถึงเป็นความรู้สึกโหยหาความรัก ยังรวมความไปถึงความปรารถนาหรือความว้อนในเรื่องของ อารมณ์รักใคร่หรือหมายถึงเรื่องของเพศสัมพันธ์ด้วยก็ตาม นะครับ ดาวศุกร์นะครับดาวศุกร์ นะครับของชาวลัคนาราศีสิงห์นั้นโคจรไปอยู่กับ ดาวเกต นะครับชาวลัคนาราศีสิงห์ก็จะมีอารมณ์ ทางเพศที่มากกว่าช่วงเดือนที่ผ่านๆมา มีความรู้สึก ผมใช้คำตรงๆนะครับมีความรู้สึกว่าเหมือนกับมันปลุกใจใฝ่กำหนัดยังไงก็ไม่รู้นะฮะ นะครับหรือบางคนนะครับอาจจะมีความรู้สึกอยากจะมี เพศสัมพันธ์ที่มันแปลกขึ้นกว่าเดิมนะครับด้วยกฎเกณฑ์ที่ดาวมันไปโคจรแบบเนี้ย นะครับผมก็อ่านมาตามดาวนี่แหละ <laughs> นะครับ แต่อย่างไรก็ดีนะครับสิ่งเหล่านี้ก็ นะครับเป็นดาวที่มันโคจรมาทำมุมกับชาวลัคนาราศีสิงห์แต่ในเรื่องของความรักภาพรวมๆแล้วมันก็ยังเป็นความรักในแบบที่ คือเข้าใจอย่างนึงนะครับว่าชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยส่วนใหญ่แล้วไอ้ความรักในช่วงที่ดาวราหูมันเดินเป็นวินาศเนี่ย มันจะเป็นความรักที่แบบไปไปมามาหรือแบบ นานๆเจอทีอะไรแบบเนี้ยจะโอเค นะครับเป็นเรื่องที่แปลกมากอันนี้ก็คือผมอยากจะให้ลองสังเกตกันดูให้ดีนะครับ และทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับเป็นคำพยากรณ์ของชาวลัคนาราศีสิงห์กับชะตาชีวิตในช่วงเดือน พฤษภาคมปี 2561 กระผมซินแสหมิงหรืออาจารย์พงศ์สดายุนาคทองขอลาไปก่อนเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในครั้งต่อๆไปวันนี้สวัสดีนะครับ